กราบสวัสดีบ้านนะครับกลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวหูฟังรุ่นใหม่จากแบรนด์ Edifier นะครับชื่อรุ่นว่า Edifier W820NB Plus นะครับเป็นตัวอัปเกรดของ Edifier W820NB ตัวก่อนหน้าที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานนะครับประมาณแบบ 20 ปีที่แล้ว ไม่ถึงนะครับก็เป็นรุ่นน้องก่อนหน้านี้มานะครับจุดเด่นของ Edifier W820 แล้วก็ 820NB Plus เนี่ยอยู่ที่ 1 เลยครับ ราคาครับ ราคาของเขาถูกมากถูกจนนึกว่าของก๊อปอันนี้พูดแบบบ้านๆนะ เพราะว่าราคาของเขาเนี่ยครับเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 2,000 นิดๆไอ้ 2,000 บาทที่เราจ่ายไปเนี่ยคุณว่าเราได้อะไรกลับมาบ้าง 1 เราได้หูฟัง full size แบบ Active Noise Cancelling จริง ๆ แล้วโคตรดีด้วย 2 ครับ หูฟังตัวนี้นะครับเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่ผมเห็นหูฟังราคา 2,000 กว่าบาทที่มีฟีเจอร์ High Res Audio แบบ Wireless โอ้ my goodness แล้วคนอื่นเขาจะขายยังไงก็ไม่รู้นะครับ ถ้าหากว่านี่คือสุดแล้วยังครับ นี่แค่น้ำจิ้มเพราะจุดเด่นอย่างอื่นอีกเพียบเลยครับ ในช่วง Lazada Global Brand Day Edifier มอบความคุ้มค่ายิ่งกว่าคุ้มค่าให้คุณไปครับ จนแม้ทั้งผมที่เพิ่งซื้อมาครับแม่งอยากส่งคืนเลยครับ <laughs> ทางฝั่ง Edifier เนี่ยนะครับเขาได้ไปจับมือกับ Lazada แล้วก็ collab กันแล้วก็ออกมาเป็นโปรโมชั่น Lazada Global Brand Day นะครับลดราคาครับ Edifier W820NB Plus ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้โค้ดที่อยู่ท้ายคลิปนะครับเหลือไม่ถึง 2,000 บาท รวมถึงเขาจะมีของแถมพิเศษบางอย่างให้คุณด้วย ซึ่งผมบอกเลยว่าคุ้มโคตรๆรวมๆแล้วเนี่ยครับหักลบไปหักลบมาจากราคาเต็มประมาณ 2,000 กว่าบาท ก็จะเหลือประมาณพันนิดๆก่อนที่เราจะไปคุยการใช้งานกันนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยได้มีโอกาสใช้งานน้องมาประมาณ 2 สัปดาห์แล้วนะครับคือซื้อมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับผมก็เดินทางไปต่างประเทศนะครับแล้วก็ไปประเทศจีนกลับมาที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ไปต่อที่ต่างจังหวัดก็คือจังหวัดตรังบ้านผมเองนะครับอยู่กับน้องเข้ามา 2 สัปดาห์เนี่ยอยากจะบอกว่ามันเป็นหูฟัง full size ที่ใช้งานได้ดีมาก แล้วก็ผมเองเนี่ยมีหูฟัง full size แบบนี้เนี่ยครับหลากหลายราคามากตั้งแต่ราคาหลักพันต้นๆจนถึงพวก 2-3 หมื่นนะครับถ้าเทียบกันใน rate ราคานี้ผมบอกเลยว่าสู้ได้แบบไม่อายใคร แล้วก็มันคุ้มค่าเกินราคาไปเยอะมากแล้วในตอนนี้นะครับ1ละแบตเตอรี่มันอยู่ได้นานหูฟัง full size พวกนี้ครับมันจะมีหลายตัวมากที่แบตเตอรี่ไม่ได้อึดเท่ากับตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ครับผมเอาไปใช้งานมาอย่างเช่นล่าสุดผมไปจีนมา 1 สัปดาห์ครับผมชาร์จก่อนไปเนี่ยแบตเตอรี่ได้ประมาณสัก 80-90% ประมาณนี้แล้วผมต้องรีบขึ้นเครื่องนะครับไปถึงนู่นเนี่ยคุณคิดดูนะว่าผมนั่งเครื่องไป 3 ชั่วโมงแล้วอะไปถึงนู่นผมฟังเพลงนั่งเล่นเกม 1 สัปดาห์ที่อยู่นู่นนะผมไม่ได้ชาร์จเลยจนผมบินกลับมาไทยขณะบินกลับอ่ะผมยังใช้หูฟังตัวนี้ครับนั่งฟังเพลงในระหว่างบินกลับมาอีก 3-4 ชั่วโมงนะครับมาถึงเมืองไทยปุ๊บปั๊บเช็คแบตเตอรี่ดูเหลืออยู่ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์อึดเกินตัวเขาเนี่ยมีฟีเจอร์ fast charge มาให้ด้วย ถ้าเกิดว่าคุณรีบมากๆ คุณสามารถชาร์จน้องเขาเนี่ยแค่ 10 นาทีครับและคุณสามารถฟังเพลงได้ยาวนานต่อเนื่องอีกประมาณ 7 ชั่วโมง หรือถ้าเกิดหมดแก๊กๆเลยอยากชาร์จจาก0จนถึง 100 เต็มใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งเต็มพร้อมใช้งานขออนุญาตให้เพื่อนๆเนี่ยได้กลับมาดูหน้าตาน้องเขานิดนึงแล้วกันเพราะว่าจริงแล้วหน้าตาเองก็เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้นะครับ Edifier W820 NB Plus เนี่ยมันจะต่างจากตัวรุ่นแรกตรงที่ว่าตัวรุ่นแรกเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 4 สี มีสีขาว สีดำ สีเทา แล้วก็สีฟ้า ซึ่งสีมันก็เป็นสีที่แบบ base base plain plain ที่เราเจอได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ แต่พอเป็นตัว plus ครับ ตัวสีกับตัวดีไซน์ก็มีการเปลี่ยนไปเล็กน้อยเหมือนกันนะครับ อย่างดีไซน์เนี่ยโอเคละคล้ายกันมากนะครับผมให้เลยแบบ 90% นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อสีที่มันเป็นพิเศษขึ้นมาเช่น สี ivory หรือว่าสีงาช้างอย่างของผมเนี่ยครับ เฮ้ย อันนี้แตกต่าง ผมเอาไปใช้งานมาที่ต่างประเทศเนี่ยมีแต่คนทัก เฮ้ย กี่บาท อยากซื้อด้วย เสียงดีไหมนะครับ นี่คือประโยคแรกที่เราเจอบ่อยมาก ผมก็บอกเขาว่า 2,000 บาท ไม่มีใครเชื่อ คืออาจจะเพราะส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ชอบปั่นเพื่อนอยู่แล้วด้วย <laughs> ความน่าเชื่อถือก็เลยต่ำนะครับ แต่ด้วยหน้าตากับสีมันเนี่ยไม่ควรจะราคา 2,000นึกออกมันหรูเกินอ่ะ กับเขาจะมีสีแบบสีฟ้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวหยิบให้ดูหยิบให้ดู ถ้าเป็น generation ที่แล้วอะครับเขามีสีฟ้านะ แต่ว่าสีฟ้าเขาจะไม่สดใสขนาดนี้ อันนี้จะมีสีฟ้าที่แบบฟ้าไปเลยอ่ะคุณ แล้วก็ไอ้ตรงฟองน้ำนุ่มๆที่หุ้มหูเราไว้เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยก็จะทำเป็นสีฟ้าด้วย อย่างอ่ะคุณดูสีนี้คุณดูสี ivory หรือว่าสีงาช้างก็จะมีความแบบสีน้ำตาลเบจสวยๆน่ารักน่ารักนะครับ สีเขียวครับ สีเขียวจะเป็นเขียวแบบพาสเทลนะ สีพาสเทลพวกนี้ผมว่ามันน่ารักมาก แล้วก็ดูดีเกินราคาไปเยอะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณลองดูด้านหน้าเนี่ยนะครับ คุณเห็นไหมมันจะมีการเก็บแบบคือมันจะ flip มาด้านหน้า แล้วเวลาวางก็จะวางแบบนี้ได้ อ่ะเก็บใส่กระเป๋าแบบแบนๆอย่างเงี้ย เวลาเราแขวนกับคออ่ะมันจะเป็น feel แบบนี้เว้ย เนี่ย ดูดีปะอาจจะเพราะนายแบบดูดีด้วยนะครับ <laughs> นี่อวยตัวเองละ มีอยู่ประมาณ 5 สีนะ ให้ลองไปเลือกซื้อกันดูนะครับ เป็นกระบวนการ 5 สี Power Ranger เลยทีเดียว <laughs> อ่ะทีนี้กลับมาที่หน้าตานิดหนึ่งแล้วกัน คือฟองน้ำที่เขาให้มาเนี่ย อันนี้คืออยากจะพูดมาก เพราะว่าถ้าเราเทียบกับราคา 2,000 บาทนะครับ มันดีมากจริง เวลาเรากดเข้าไปเนี่ย คุณลองดูนะ คุณดู เห็นไหมมันจะมีเวลาในการคืนตัวขึ้นมานิดนึงอ่ะ ปึ๊บขึ้นมา ซึ่ง comfort จริง ยอมรับนะครับ นี่ทำมาได้ดีมากนะ ทีนี้ด้านในให้ดูนิดนึง ให้ดูนิดนึง เวลาเรา flip มาเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยจะมีสกรีน left กับ right ไว้อยู่ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยจะเขียนว่า Edifier แบบเล็ก ๆ ไว้นะครับ คือมีความแบบไม่ตะโกนน่ะ มีความแบบพูดดีพูดดี เออให้เห็นว่ายี่ห้อ Edifier นะ เล็กๆ เพราะว่าของเราดีอยู่แล้วอะไรแบบนั้น ให้มาด้วยแล้วก็สวยมากนะครับ ปุ่มสั่งงานนะครับจะอยู่ฝั่งขวาอย่างเดียวนะ ฝั่งซ้ายไม่มีอะไรเลยนะครับ โล่งๆนะครับ อย่างด้านขวาเนี่ยนะครับ ล่างสุดก็จะเป็นตัว Type C นะครับ เอาไว้ใช้งานเรื่องของการเสียบชาร์จ ถ้าคุณมีคอมพิวเตอร์ แล้วคุณอยากฟังเพลงแบบ High Res Audio สมมติมันรองรับคอมพิวเตอร์คุณแพงนะครับ คุณก็เสียบได้เลย แล้วก็ฟังแบบ Real Time ได้ หรือคุณมีมือถือ Android บางตัวที่แบบ เอ้ย อยากจะเชื่อมต่อแบบเป็นสายอะพี่ ผมไม่อยากต่อบลูทูธบางทีบลูทูธมันต่อไม่ได้อะไรเงี้ย คุณก็เสียบเอาได้นะครับ สามารถฟังเพลงผ่านสายตรงนี้ครับที่เป็น C2A หรือ C2C แบบ High Res Audio ได้ด้วย ถัดมาด้านล่างครับ เราจะเจอกับคำว่า M อยู่ตรงนี้นะครับ M ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดในการใช้งาน เช่น เปิดปิด Active Noise Cancelling นะครับ หรือว่าเปิด Ambient Sound ซึ่งมันใช้งานดีอะคุณ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณ Custom Mode ตรงนี้ไม่พอนะ คุณสามารถไป Custom เพิ่มเติมได้อีกนะครับในหน้าแอปพลิเคชัน Edifier Connect ตรงนี้นะครับ ถัดมาด้านบนก็จะเจอกับปุ่ม Power เอาไว้เปิดปิดนะครับ แล้วก็ไว้กด Play Pause เพลงได้ด้วยนะครับทำงานได้เยอะมาก แล้วก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง หรือจะไว้ใช้งานด้านการรับสายวางสายอะไรพวกนี้ครับ นี่คือหน้าตาแล้วก็การใช้งานง่ายๆของน้องเขานะครับ ซึ่งมันทำได้เยอะจริงกว่านี้ เรื่องของการใช้งาน Bluetooth 5.2 อย่างเงี้ยครับ1ละระยะไกลขึ้นมากๆ 2 การเชื่อมต่อเสถียรขึ้น สามารถใช้งาน Google Fast Pair ได้ สามารถใช้งานเรื่องของ Dual Device ได้ สามารถส่งข้อมูล bitrate เยอะๆ ที่ระดับแบบพวก High Res Audio Wireless หรือเป็น LDAC หรืออะไรเงี้ยครับได้ driver ขนาด 40 มิลลิเมตรเผื่อบางท่านสงสัยนะครับ แล้วก็ขี้เกียจเปิด Google นะ Edifier เขาภูมิใจมาก เพราะว่าราคาแค่ 2,000 บาทแต่คุณได้ driver ขนาดใหญ่แล้วก็มีการเคลือบไทเทเนียมด้วย <laughs> ก็นี่คือสเปคของน้องเขานะการฟังเพลงเนี่ยนะครับผมจะบอกว่ามันเป็นหูฟังที่ฟังได้กว้างแล้วก็ stage เกินราคาไปเยอะรวมถึงเบสมีลักษณะเบสที่ค่อนข้างจะนุ่มๆนะครับตัวนี้ครับมีความเป็นทั้งผู้ดีแล้วก็มีความเป็นทั้งวัยรุ่นอยู่ตรงกลางอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆเสียงเบสเนี่ยมันจะเป็นความนุ่มแบบนุ่มลึกอะนุ่มแบบบูดเข้าไปบูดเข้าไปเหมือนกับเรากำลังกดมัชเมลโล่อยู่เลยแล้วก็เพลงไหนที่ mix มาดีครับหรือว่าเพลงไหนที่มี bitrate สูงๆเช่นฟังผ่าน Tidal เพลงระดับ master เพลงระดับ High Res อย่างเงี้ยเบสมันจะลึกมากครับมันจะบุ้มบุ้มอะไรแบบนี้คือถ้าเบสเนี่ยผมให้ผ่านเกินราคาไปเยอะ10เต็ม10นี่เอาไปเลยนะครับเสียงกลางเสียงแหลมนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นประเด็นแล้วเพราะว่าเสียงแหลมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแหลมเกินไปนิดนึงนะครับถ้ามีกำแพงของเสียงแหลมอยู่ประมาณสัก10อะตัวนี้มันจะกระโดดขึ้นไปเป็น11คนที่ซีเรียสมากๆแบบฟังหูฟังราคาหลักหมื่นมาเยอะนะครับก็รู้สึกว่าเอ้ยบางทีแหลมมันเกินไปนิดนึงว่ะอยากจะปรับลงนะครับซึ่งมันปรับไม่ได้มันมีแต่ preset สำเร็จรูปมาให้4รูปแบบให้ปรับถ้ามันแหลมแสบหูต้องมาปรับ preset เป็นป๊อปเอาอะไรแบบนั้นนะครับนี่ก็อยากจะมาแชร์ในด้านเสียงแหลมนะแต่ว่าเสียงกลางหรือว่า stage เนี่ยอันนี้ดีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันคือหูฟังราคา 2,000 กว่าบาทนะครับจะให้ไปเทียบกับพวก 5,000 8,000 10,000 30,000 มันเทียบไม่ได้ อีกหนึ่งอย่างที่จะแชร์กันก็คือว่าหูฟังตัวนี้ครับมันสามารถฟังเพลงระดับ High Res Audio ได้เนาะซึ่งเป็นอะไรที่พิเศษมากครับตัวนี้เป็น LDAC แท้ๆนะครับ LDAC ก็คือ LDAC เป็นการส่งผ่านข้อมูลที่สูงมากสูงกว่าที่เราฟังกันอยู่เนี่ยนะครับเป็น 10 เท่าได้เลยนะครับซึ่งมันจะเป็นฟีเจอร์ที่อยู่ในหูฟังราคาแพงๆครับแต่ว่าตัวนี้เวลาเปิด LDAC แล้วมันจะโหแบบสู้กันเลยไหมกับหูฟังราคาแพงๆผมพูดลูกผู้ชายเลยนะไม่ได้คือถ้าเกิด 2,000 มันกินหมดแต่มันไม่สามารถเทียบได้เลยกับพวก 5,000 8,000 หรือ 10,000 บาท ในการใช้งานฟีเจอร์ LDAC หรือ High Res Audio แบบ Wireless โอเคแต่เท่าที่มันทำได้เนี่ยมันดีมากแล้วครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันว่ามันทำงานยังไงอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันเดี๋ยวให้ดูกันเวลาเราอยากจะรู้ว่าหูฟังของเราเนี่ยมันฟังแบบ High Res Audio ได้ไหมหรือแบบ LDAC ได้ไหมเนี่ยครับให้มาที่ตัวหน้า Bluetooth ของเราสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้ครับถ้าแบบหมื่นกว่าบาทอ่ะเปิดได้หมดแล้วนะครับตรงนี้เลื่อนลงมาข้างล่างครับเห็นไหมเขาจะเรียกว่า codec นะครับปกติเวลาเราซื้อมาใหม่ๆเนี่ยเขาจะปิดตรงนี้อยู่เนี่ยเราต้องมากดเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการใช้เสียงที่มีแบบคุณภาพที่มันสูงขึ้นมากๆพอเรากดเปิดในหน้า Bluetooth ของเราเสร็จแล้วเนี่ยครับเราต้องไปกดเปิดอีกทีนึงในแอปพลิเคชันของเราครับชื่อว่าแอป Edifier Connect นะครับหูฟังราคา 2,000 บาท อัปเดตซอฟต์แวร์ได้นะครับนี่แจ้งไว้ก่อนเลยนะอ่ะมันจะโชว์อยู่ว่าตอนนี้หูฟังของเราเนี่ยเป็น High Res Audio Wireless แท้ๆหรือยังคุณต้องมาที่ตั้งค่าครับแล้วเลื่อนมาหาคำว่า LDAC แล้วมันจะบอกว่าตรงนี้เป็น sampling rate แบบ 48 กิโลเฮิรตซ์อยู่นี่คือถือว่าดีมากเลยนะครับแต่ถ้าอยากดีกว่านั้นครับต้องมากดเปิดแล้วมันก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่ากดเปิดเนี่ยนะคุณจะต้องเสียฟีเจอร์อะไรบ้างเช่นฟีเจอร์ fast pair นะฟีเจอร์เชื่อมต่อ2 device นะหรือว่าแบตเตอรี่จะกินมากขึ้นนะแต่กินมากขึ้นไม่ได้เยอะมากครับมันจะไปลดเยอะก็ต่อเมื่อคุณไปเปิดฟีเจอร์อย่าง active noise cancelling ซะมากกว่าเนาะอ่ะเนี่ยกดเปิดเสร็จปุ๊บมันก็จะ reboot คอมใหม่อ่ะมันก็ reboot ตัวมันเองใหม่แล้วเดี๋ยวมันก็จะเชื่อมต่อพอเชื่อมต่อใหม่เนี่ยนะครับทีนี้แหละสนุกเลยนะครับเสียงแม่งแบบสุดมากเนี่ยเห็นไหมเชื่อมต่อไหมเชื่อมต่อจับติ๊กขึ้นมาเชื่อมต่อไวมากนะแล้วก็ระยะในการใช้งานคือดีกว่ารุ่นแรกเยอะมากพอเราเปิดเสร็จมันก็จะขึ้นนี้ขึ้นมาครับเห็นไหม High Res Audio Wireless ถ้ามันขึ้นเป็นสีสีขึ้นมาเมื่อไหร่นั่นแสดงว่าเราเปิด High Res Audio Wireless เรียบร้อยแล้วนะครับมันมีอันหนึ่งครับที่เพิ่มขึ้นมาแล้วผมชอบคือนี้ Smoothing Sound เคยไหมที่แบบว่าอยากจะทำสมาธิอยากจะสงบสติอารมณ์เราทำไงเราก็เปิดดู YouTube ที่มันเป็นแบบพวกเสียงนกเสียงฝนเสียงอะไรไหมอันนี้ไม่ต้องเข้ามาในหน้านี้ครับแล้วมันก็จะมีหลายแบบให้เราเลือกเช่นเนี่ยผมเปิดอยู่เยอะแยะมากมายเนี่ยเห็นไหมผมกดดาวไว้อยู่กลางคืนเสียงจิ้งหรีดเสียงป่าเสียงฝนเสียงอะไรเงี้ยครับมีให้เลือกเยอะมากเสียงน้องแมวยังมีเลยคุณเนี่ยคือ Edifier เขาแบบไม่ได้ใส่ใจแค่คุณภาพเสียงแต่หมายถึงใส่ใจคนที่เป็นคนซื้อจริงๆด้วยว่าอาจจะมีบางวันแหละที่เขารู้สึกว่าสุขภาพใจเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วอยากให้มันแบบผ่อนคลายไม่อยากเปิดในแอปนู่นนี่นั่นมาอยากจะค้นหาเขารวบรวมมาให้แล้ว ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็น Sound Effect ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็น Sound Effect ที่ทางฝั่ง Edifier เนี่ยเขาเซตมาให้แล้วนะครับก็จะมีคลาสสิกมีป๊อปมี classical แล้วก็มีร็อกนะครับหลักๆที่ผมฟังนะผมจะฟังอยู่ 2 อันก็คือคลาสสิกกับป๊อปนะครับผมรู้สึกว่า2 preset เนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัว นี่คือเรื่องของการสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันของตัวน้องเขาโดยส่วนตัวผมนะถ้าเป็นแนวเพลง ผมจะชอบฟังแนวเพลงแบบพวกฮิปฮอปเพลงป๊อปเพลงร็อกนะครับผมว่า 3 แนวเพลงนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลงตัวแต่ว่านี่คือความคิดเห็นของผมคนเดียว เดี๋ยวให้ทีมงาน guzap นะครับหลายๆคนมาลองฟังเลยแล้วกันว่าถ้าเป็นเขาเขาจะรู้สึกยังไง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีกล้องด้วยครับ สวัสดีครับ
ผมเปิดเสียงระดับ 50%แล้วกัน
เก็บรายละเอียดของเครื่องดนตรีดีครับ แต่ว่าตัวเบสอ่ะมันจะไม่ได้พุ่งขนาดนั้นเสียงแหลมเนี่ยพุ่งไปหน่อยนะครับ แล้วก็เสียงกลางเหมือนเสียงพวกนักร้องอะไรอย่างนี้เนี่ยก็ยังเก็บย่านเสียงได้ค่อนข้างดีค่อนข้างโอเคอยู่
ได้ยินครบทุกเสียงนะ ผมว่าเบสอะไรพวกนี้มันก็ชัดเจนดี แต่ว่าไม่รู้เป็นเพราะเพลงที่เลือกฟังหรือเปล่า เพราะว่าเสียงกลางมันจะจมกับเพื่อนไปนิดนึง
มันหวานนะ
stage มันกว้างอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่คนร้องเมโลดี้อะไรต่างๆ มัน balance มันกลมกล่อม
ผมว่าเสียงมันกลางๆดีอะเบสไม่หนักเท่าไหร่แต่เหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงสบายๆอะ
ผมฟังเนาะมันเป็นของศิลปินMagical Saxophone Core Multiple นะครับ มนแคนแก่นคูน <laughs> เสียงคนร้องเสียงคมชัดมาก ไม่แหลมบาดหูเกินไป คือทุกอย่างมันโอเคหมดเลยกลางๆหมดเลย
หัวข้อถัดไปที่อยากจะคุยก็คือเรื่องของการพูดคุยครับไมค์ตัวนี้ครับจุดเด่นของมันอยู่ที่การตัดเสียงรบกวนครับมันตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้แบบเนียนกริบหายไปหมดเลย ผมแกล้งเขานะครับโดยการแบบไปลองวิ่งรอบหมู่บ้านแล้วก็มีเสียงรถลาตอนเช้าอะไรเงี้ยไม่เข้าเลยครับผมคุยกับแฟนผมที่บ้านได้ยินชัดทุกคำนะครับเสียงรถเสียงอะไรไม่เข้าเลย แล้วผมลองเทียบกับหูฟัง Apple ใน rate ราคาใกล้ๆกันนะสู้ไม่ได้ในเรื่องของการตัดเสียงรบกวน แต่ว่าข้อเสียมันก็มีเหมือนกันก็คือเรื่องของความเป็นธรรมชาตินะครับหางเสียงที่มันหายไปว่ามันจะตัดทิ้งหมดเลยหรืออะไรเงี้ย ambient เล็กๆน้อยๆมันก็ไม่ให้เล็ดลอดเข้ามาบางทีแบบไปคุยอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าแบบเราฝนกำลังตกนะบอกเออแฟนฝนตกอยู่ไหนไม่ได้ยินเสียงฝนโกหกวะเนี่ยอ้าวชิบหายละเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าคุณภาพเสียงเขาเป็นยังไงบ้าง
โอเค ตอนนี้เราใช้ไมค์ของน้อง Edifier W820NB Plus นะครับ โดยที่ ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ ลองดูว่าคุณภาพไมค์ของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ มีแค่เสียงแอร์นิดหน่อยนะ 1 2 3 4 5 อันนี้คือเสียงจากไมค์ของน้อง Apple AirPods 2 นะครับ ที่เราใช้กันอยู่นะ แบบไม่มีเสียงรบกวนนะครับ มีแค่เสียงแอร์นิดหน่อย ลองดูว่าเสียงของเขาเป็นยังไงบ้าง 1 2 3 4 5 โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง ใช้ไมค์ตอนที่มีเสียงรบกวนอย่างเช่นการจราจรแออัดบ้างนะครับ อันนี้เราเปิดใน YouTube อยู่นะ ลองดูว่าเขาจะตัดเสียงได้มากน้อยแค่ไหนครับ 1 2 3 4 โอเค ตอนนี้เป็นเสียงของน้อง Apple AirPods 2 นะครับ ที่อยู่ในสถานการณ์ที่มีเสียงจ้อแจ๊จอแจนะครับ ลองดูว่าการตัดเสียงรบกวนของน้องเขาเป็นยังไงบ้าง 1 2 3 4 5 นอกเหนือจากที่มันจะตัดเสียงรบกวนดีแล้วนะครับ มันก็จะไปพ่วงกับอีกหนึ่งฟีเจอร์ก็คือตัว Active Noise Cancelling หรือว่า Active Noise Cancellation ก็ได้นะ ฟีเจอร์เนี้ยครับ ถ้าเราเทียบกับรุ่นน้องหรือว่ารุ่นก่อนหน้าอย่าง 820 NB เฉยๆ ไม่มี plus เนี่ยนะครับ มันคล้ายๆเดิมครับ แต่ว่าตัวเนี้ยด้วยความที่ว่าผมมีตัวเก่าอยู่ก็เลยลองฟังเทียบกันดูตัวเนี้ยครับ มันจะเงียบกว่าการทำ Active Noise Cancelling ของมันเนี่ยนะครับดีถึงขั้นที่ว่าผมเนี่ยไม่หยิบหูฟังราคาแพงที่ผมเอาไปด้วยเลยตอนที่ผมเดินทางไปต่างประเทศเพราะว่าเวลาเราขึ้นเครื่องแล้วเนี่ยนะครับเสียงเครื่องเสียงเด็กเสียงการจราจรตอนเดินทางมันจะทำให้เราเหนื่อยมากๆ ใครเคยแบบบินอยู่ต่างประเทศบ่อยๆเนี่ยจะ get feel นี้เลยว่าแบบเชื่อไม่ไหวว่ะลงมาจากเครื่องบินคือแบบพร้อมตายอ่ะทั้งที่แบบเราควรจะได้ไปเที่ยวต่ออะไรเงี้ยครับการที่มันมีหูฟังที่มันทำ active noise cancelling ดีๆเนี่ยนะครับมันช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นมากๆในด้านนี้ แล้วก็ผมใช้น้องเขาตลอดทริปตอนที่ไปจีน หรือแม้กระทั่งผมกลับบ้านที่ต่างจังหวัด 2 สัปดาห์ที่แบบน้องเขามาครับไม่หยิบตัวไหนเลย ผมนิยามมันให้เลยนะว่ามันเป็นหูฟังราคา 2,000 บาทที่ฟีเจอร์ active noise cancellation หรือว่า active noise cancelling คือดีที่สุดแล้ว คุณไม่สามารถหาตัวไหนได้อีกแล้วครับ rate ราคา 2,000 บาท ที่จะทำได้ดีกว่านี้ โอเค นี่แจ้งไว้ก่อนเลยนะครับ
มันจะตัดเสียงพวกเสียง noise เสียงแอร์เสียงรถพวกนี้แต่ว่าเสียงคนที่เวลาคุยกันอยู่ยังได้ยิน
มันเงียบมากเลยอะ
ใส่หูฟังแล้วก็เปิดโหมด ANC มันก็เสียงฝุ่นมันไม่เข้าเลยแหละ
ANC ตัดเสียงรบกวนได้ดีครับ
อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่มันทำได้ดีแล้วก็เขา present มาเหมือนกันประมาณหนึ่งก็คือเรื่องของการเล่นเกมนะครับการเล่นเกมเนี่ยมันเล่นได้ 2 แบบ 1 ละก็คือเล่นผ่านสาย อีกแบบหนึ่งก็คือเล่นผ่านบลูทูธนะครับถ้าจะเล่นผ่านบลูทูธผมจะแนะนำให้คุณไปปิด LDAC ไปปิดไฟล์แบบ High Res ในแอปพลิเคชันคือปิด 2 ที่สาเหตุที่ต้องไปปิด LDAC เนี่ยครับเพราะว่าไฟล์เสียงที่มันส่งไปเนี่ยมันเกินกว่าที่เราจะไปเล่นเกมนะครับแล้วก็เปิด game mode ปุ๊บจบเลยนะครับก็เล่นเกมได้ดีประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าถามว่ามันดีสุดไหม rate ราคานี้ผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเทียบกับหูฟัง gaming จ๋าๆใน rate ราคานี้นะมีหลาย ๆ ตัวที่เล่นเกมดีกว่าตัวนี้ แล้วก็
80 millisec อะถ้านับในปัจจุบันนี้ในปี 2023 เนี่ยหลาย ๆ ตัวเซตมาตรฐานใหม่กันหมดแล้วนะครับตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็ดีมาก ๆสำหรับคนทั่ว ๆ ไป แต่ถ้าคุณเป็นคนที่เล่นเกมแบบ pro player หรือเกือบเกือบ pro player หรือเอาจริงเอาจังมากกับการเล่นเกมอะมันไม่ถึงขั้นแบบ real time เวลาผมกดยิงเกม PUBG ไก่แบงก์อะมันจะประมาณแบบนัดที่ 2 หรือนัดที่3อะผมถึงจะได้เริ่มยินเสียง ถ้าเป็น Android เนี่ยนะครับจะต้องทำใจนิดนึง แต่ถ้าเป็น iPhone เนี่ยโอเค delay น้อยลงมาหน่อยแต่ก็ยังรู้สึกได้อยู่นิดนึงนะครับไม่ขายฝันกันในเรื่องนี้เดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังดูเองแล้วกันนะครับว่าความ real time ของมันเนี่ยเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะ slow ให้ โดยสรุปภาพรวมนะครับสำหรับผมนะ happy ไหมผม happy นะเพราะว่าใน rate ราคา 2,000 บาทเนี่ยคุณอาจจะไม่สามารถคาดหวังอะไรกับมันได้มากมายนะแต่ว่าถ้าที่ลองใช้งานมาคือมันเกินคุ้มในทุกๆด้าน เรื่องของโปรโมชั่นที่เขาได้ไปจัดกันในแคมเปญ Lazada Global Brand Day ซึ่งอันเนี้ยคือจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโอ้โหคนที่ซื้อมาก่อนอย่างผมนะอยากจะร้องไห้อะจริงๆ อยากส่งคืนมากตอนนี้เพราะว่าตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยมันคุ้มมากแล้วนะครับ2,600มั้งตอนที่ผมซื้อมาแต่ Lazada Global Brand Day เนี่ยนะครับในช่วงวันที่ 17 ถึง 19 พฤษภาคมนี้นะทางฝั่ง Edifier เนี่ยนะครับเขามีแคมเปญแล้วก็มีส่วนลดให้บางอย่างนะครับซึ่งพิเศษเฉพาะสำหรับผู้ชมช่อง guzap ด้วยเท่านั้นนะครับอย่างรุ่นที่เรากำลังรีวิวอยู่นี้นะครับ Edifier W820NB Plus นะครับราคาปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 2,499 บาทนะครับช่วง Global Brand Day เนี่ยนะครับเขาจะลดเหลือ 2,399 อันนี้เรียกว่าคุ้มเลยนะแต่ว่าช่วง Flash Sale เนี่ยนะครับเขาจะลดเหลือ 2,199 บาทและถ้าเกิดว่าคุณใช้โค้ดของ guzap ไปอีกเนี่ยครับจะลดเพิ่มอีก 300 เหลือ 1,899 บาทเท่านั้นนะครับถ้าคิดว่าใส่โค้ดลดไปแล้วมันคุ้มแล้วยังครับ40 ออเดอร์แรกหรือว่า40 ชิ้นแรกเนี่ยนะครับเขาจะแถมหูฟังบลูทูธ earbud นะครับรุ่น TOU2 mini นะครับมูลค่า 1,549 บาทให้ไปอีก 1 ชิ้นและตัว earphone bag หรือว่าตัวใส่ถุงหูฟังนะครับอีก 1 ชิ้นแถมให้ไปด้วยอันนี้คือลดเยอะมากแล้วนะครับได้ทั้งราคาที่ถูกลงได้ทั้งของแถมอีกมูลค่าเกือบๆ 2,000 บาทนะครับโคตรคุ้มอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับรุ่นอื่นๆก็ยังมีลดเหมือนกันนะครับในช่วงนี้นะเช่น Edifier W240TN นะครับรุ่นนี้ผมเคยเล่นอยู่นะครับเป็นรุ่นคล้ายๆกับเรือธงก็ได้นะครับในงบประมาณไม่เกิน 2,000 บาทเป็นหูฟังไร้สายเวอร์ชัน Bluetooth 5.3 สามารถใช้งานได้นะครับสูงสุดถึง 24 ชั่วโมงนะครับมีฟีเจอร์การตัดเสียงรบกวนนะครับ waterproof นะครับเป็น IP54 ชาร์จเร็ว 10 นาทีแล้วก็มีชิป Qualcomm นะครับใส่มาให้ด้วยก็คือเป็นตัว QCC 3056 นะครับรับประกัน 1 ปีราคาจะลดลงมาประมาณ 1,890 บาทแล้วก็ในช่วง Flash Sale นะครับก็จะลดเหลือ 1,790 บาท จาก 2,200 เหลือ 1,790 ในช่วง Flash Sale นะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับก็จะเป็นตัวคล้ายๆกับลำโพงพกพาเล็กๆนะครับที่แบบสาย outdoor ชอบกันนะ ตัวนี้จะชื่อว่า Edifier MP 100 Plus นะครับราคาปกติเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 1,690 บาท แต่ว่าในช่วง Flash Sale นะครับเขาจะลดเหลือ 1,299 บาท เป็นลำโพงบลูทูธที่แบบเน้นพกพาออกทริปได้นะครับ มีตัว USB Type C Fast Charging ให้ด้วยนะครับ กันน้ำกันเหงื่อนะครับ รองรับบลูทูธ 5.2 แล้วก็มี Fast Pair ให้ด้วย เป็นดีไซน์แบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะครับเขาเรียกว่า look sport ใช้แขวนใช้ห้อยได้ สามารถใช้โค้ดนะครับของ guzap ได้นะ คือโค้ดของ guzap เนี่ยนะครับมันเป็น Special Voucher สำหรับผู้ชมช่อง guzap เท่านั้นนะครับ เงื่อนไขคือลดไปเลย 300 บาท เมื่อซื้อยอดขั้นต่ำถึง 2,199 บาทนะครับสำหรับร้านค้า Edifier เท่านั้น คูปองมีจำนวนจำกัดอยู่แค่ 100 ใบเท่านั้นนะครับ1 user ใช้ได้ 1 ครั้งเท่านั้นเฉพาะวันที่ 17 ถึง 19 พฤษภาคมนี้ในช่วง Lazada Global Brand Day นะครับสำหรับ Edifier อันนี้เขาฝากมาให้ขอบคุณ Edifier ด้วยนะครับ รายละเอียดทั้งหมดอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าฟังไม่ทันเยอะเกินปุย <laughs> ก็ลองดูใต้คลิปนี้แล้วกัน ถ้าถามผมนะว่ามันคุ้มมากน้อยแค่ไหนคือคุ้มโคตรๆแล้วถ้าที่ราคานี้จะให้ได้ แล้วคุณลองไปหาดูรีวิวเวอร์คนอื่นได้นะครับว่าเขารีวิวยังไงบ้างร้อยทั้งร้อยครับแม่งอวยกันทั้งนั้น ผมด้วยคนหนึ่งที่อวยเพราะว่าซื้อมาใช้เองแล้วมันประทับใจอ่ะโอเคขอบคุณ Lazada แล้วก็ขอบคุณ Edifier ด้วยนะครับเจอใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ผมตั้มลาไปก่อน สวัสดีครับ จุ๊บๆซื้อได้ซื้อสีงาช้างนะครับหายาก